ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับวันนี้เสาร์สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกห้าครับพาพี่พี่น้องมาตลาด หนองแกหรือตลาดชมพูวุฒินะครับอ่าเสาร์วันเสาร์ครับพี่น้องนะตลาดมีทุกเสาร์วันเสาร์มื้อนี้นะครับอ่าสตาร์ทไปที่ อ่าง่วงงามเลยครับพี่น้องนะครับภาพเบิงง่วงงามนะครับสำหรับผู้อยากได้ง่วไปเลี้ยงมื้อนี้นะครับผม บรรยากาศในตลาดก็ถือว่าคึกคักนะครับผม นะครับแล้วก็ มื้อนี้ก็จะทายทั้งง่วงงามแล้วก็ง่วราคารุ่นประหยัดสลับกันไปครับพี่น้องท่านที่ติดตามก็ติดตามเรื่อยๆจนจบคลิปเด้อพี่น้องมื้อนี้จะทายให้เบิ่งทุกแบบละครับทุกราคานะครับไล่จากราคาสูงราคากลางราคาต่ำนะครับเอาตามงบประมาณพี่น้องเด้อพี่น้องสำหรับผู้เบิ่งคลิปนะครับถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เอาเดี๋ยว เปิดหัวแม่ลูกสักก้อนพี่น้องนะครับผมเห็นแม่ลูกงามๆอยู่ในคลิปนะครับผมจะมาแล้วครับไอ้ อ่าแสนเอ็ดเนาะ ลูกข้อไหน ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์อ่าเห็ดเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับผมอ่าแผลเขาก็น่าจะรุดเร็วๆนี่แหละพี่น้องนะครับขุดเขาเรียบร้อยลูกที่ไหนครับ ลูกแรกแม่สูงเท่าไหร่ครับไอ้ อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสามเปิดไว้แสนเอ็ดนะครับผม เอาแม่ผสมอีกไหมครับ ใส่พอได้รอบนี่ เค เอฟ หกแปด ได้รอบกว่าๆแล้วเนาะรอบกว่าๆแล้ว เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้อง เอาลูกสาว ครับลูกที่ไหนครับอยู่ในท้อง สองในท้องเนาะเอาแม่ร้อยสี่สิบสาม นะครับร้อยสี่สิบสามบวกนะครับผมส่วนสูง บ่มีตำหนิมองใดแสนนะครับเอาไม้ตัวครับมือนี้ เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวเบิ้งของเพื่อนเบิดก่อนเด้อพี่น้องนะครับอันแม่สาวนี่ได้ไปไหนครับ เท่าไหร่ครับ หกหมื่นห้าครับแม่สาวนะครับหกหมื่นห้าพัน ส่วนสูงอยู่ อ่าร้อยเท่าไหร่ครับวัดมาแม่สาว เท่าไหร่ครับ อ่าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมอ่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแม่สาว แม่สาวอ่าคู่แม่ลูกคู่นี้เลยครับ แปดหมื่นห้าครับพี่น้องนะครับ
กล้องเจ้าคือสัตว์ดี
อ่าแปดหมื่นห้าซื้อว่าว่าขายต่อให้กล้อง <laughs> มูมีง่วมาขายขายกล้องนี่ละมือนี้นะครับเอาแปดสิบห้านะครับ <laughs> เอานะครับ ลูกที่ไหนครับ ลูกแรกนะครับผมเอาแม่ลูกแรกนะครับแม่ผสมมาไปครับผม มาได้ผสมนะครับผมแปดสิบห้าเคหกแปดร้อยสี่สิบห้าในนี้ครับแม่เนาะโดยประมาณส่วนสูง นะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดก่อนครับผม
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกครับพี่น้องนะครับ เอานะครับคู่แม่ลูกนะครับสองคู่นะครับแล้วก็แม่สาวนะครับเอามาตลาดเป็นเรื่องปกติครับเอางัวส้นงัวต่ำเป็นเรื่องปกติ นะครับเดี๋ยวก็ชิน นะครับเจ้าบ่าวละพ่อแม่แม่นี่
แม่นี่แม่นี่เอิ้นไปสี่ห้า
สี่สิบห้าท้องไว้พ่อ
บ่ตัวนี้หีพร้อมหีขึ้นแล้วนี่
อ่าแม่สาวพร้อมผสมเนาะตัวนี้เลยพ่อ
ตัวนี้ก็สี่ห้าน้ำกัน
ตัวนี้สี่หมื่นห้าแม่สาวนะครับแม่สาวสี่สิบห้าตัวนี้เลยพ่อ
ตัวนี้เอิ้นไปแปดห้า
แปดสิบห้านะครับผมเอาแปดหมื่นห้าครับพี่น้อง
ตัวนี้ทับแล้ว
ตัวนี้ผสมแล้วเนาะครับ สติงเล่นะครับทับ ยี่สิบมกรานะครับพี่น้องนะครับ น่าจะผ่านรอบเนาะพ่อเนาะราคาเท่าไรก็พ่อเปิดไว้ แปดหมื่นห้านะครับเบอร์โทรพ่อเบอร์ได้ก่อนครับ ศูนย์แปดหก สี่หนึ่งสี่ เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดครับพี่น้องนะครับเอาขอบคุณในไลน์ครับผมสำหรับผู้หมักแม่สาวซีกว่าเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวผมทายให้นะครับ เดี๋ยวเบิ้ง จาก ง่วงงามนะครับผมเอาเบิ้งโค้มใหญ่ครับพี่น้องบาดนี้นะครับที่เด็ดนะครับคูใหญ่เลย นะครับแม่นี่ คู่แม่ลูกครับพี่น้องลูกพ่อได้แล้วครับไอ้ ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผม เอาลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง อายุจักเดือนเราลูกคน
ให้เพิ่นไล่
สิบเอ็ดเดือนนะครับสิบเอ็ดเดือนลูกพันเห็ดเขาเด้อพี่น้อง นะครับสิบเอ็ดเดือนแม่สูงเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยห้าสิบห้าครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
แม่น
อ่ารับประกันส่วนสูงให้ ผสมอีกไหมครับแม่
เมียท้องสองเดือนครับตรวจท้องแล้ว
แม่ท้องสองเดือนตรวจท้องเรียบร้อยก็พอได้ครับ
เค เอฟ สามหนึ่งคือเขา
กับ เค เอฟ สามหนึ่ง คือเก่าครับพี่น้องนะครับใส่พอเดิมนะครับราคาเปิดไปเท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไปสองแสนเก้าครับ
สองแสนก็อีกเก้าหมื่นนะครับแม่รับประกันท้องให้ได้เนาะ
รับประกันท้องครับ
รับประกันท้องท้องที่ใดครับในท้อง
ท้องที่สามครับผม
ท้องที่สาม
ครับ
เอาครูแม่ลูกเบอร์โทรเบอร์ได้ครับไอ้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
สี่ห้าห้าสองครับ
สี่ห้าห้าสองครับพี่น้องนะครับง่ามแห้งครับพี่น้องเบิ้งไข่ลูกเพิ่น
อำเภอทวัดได้
เต็มเลย อำเภอธวัชบุรีมาเบิ้งตัวจริงได้เนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับผมเอาคู่นี้เลยครับผม
ครับผม
เอา เอาคู่นี้ของป๋านะครับผม เอาครับป๋ายังครับ เอาครับ ป๋าคมเนาะ มอแมนป๋าหำเนาะ โอ้ป๋าคมนะครับผม เอาป๋าคมนะพี่น้องคู่แม่ลูกไล่ไปได้ครับพ่อ
สามหาครับ
แสนสามหมื่นห้าพันนะครับ ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับ เอาลูกแรกนะพ่อเนาะ เอาลูกลูกแรกนะพี่น้องนะครับ แสนสามหา นะครับลูกแรกลูกพ่อได้ครับ
ดีไหมครับ
ซี่ไหวใบหลอดครบเนาะเห็ดเขาเรียบร้อยนะครับแม่ทับอีกไปครับ
ยังครับยัง
ยังพันได้ทับนะครับแม่ร้อยเท่าไรครับส่วนสูงวัดมา
เดี๋ยววัดเนี่ยผมกระไร
ห้าสิบหอดแล้วพ่อ
มาที่บวกที่ดอก
อ่าห้าสิบขึ้นอยู่เบอร์โทรได้ครับพ่อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
สี่ศูนย์เก้าห้า
สี่ศูนย์เก้าห้าครับพี่น้องนะครับเอาผู้มักแม่ลูกแรกสดๆครับพี่น้อง นะครับเอาเบิ้งอีกแม่หนึ่งนะครับสำหรับผู้มักลูกกระทบ อ่าร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบเนี่ยพี่น้องนะครับแม่กระทบหลายไปได้ครับพี่
เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
ค่ะท้อง
นะครับ
สามหนึ่งค่ะ
ทอง เค เอฟ สามหนึ่งเนาะรับประกันส่วนสูงรับประกันทองให้เนาะนะครับผม ทองที่ไหนครับในทอง
ท้องแรกค่ะ
ทองแรกครับพี่น้อง นะครับเอาส่วนสูงวัดมาได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบแปดค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบแปดประกันส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปิดไว้
หนึ่งแสนส สองหมื่นห้าพัน
แสนสองหมื่นห้าพันเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
ศูนย์หนึ่งหกแปด
ศูนย์หนึ่งหกแปดนะครับผมเอาขอบคุณหลายครับผมอยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนี่เนาะ
ค่ะ
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับ เอาสำหรับผู้มักงัวแดง นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปพี่น้องเบิ้งเลย เต็มอิ่มเลยครับพี่น้องนะครับที่เด็ดทุกโตนะครับ งัวแดงงัวงามนะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับผม เอามาเบิ้งของ เค ที Farm นะครับเอาที่เด็ดทั้งพอพันธุ์นะครับดังรอติดตามคลิปจาก เค ที Farm นะพี่น้องนะครับผมพอพันธุ์นะครับผมควายนะครับเราก็มือนี้เพิ่นมีงัวเข้าตลาดมานะครับแม่นี่ร้ายไปได้ครับ
เปิดไปสิบสามหาครับ
เปิดไว้แสนสามหมื่นห้าพันท้องพอได้อยู่ครับตอนนี้
ร่องสติงเล่
สติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับในท้องเจ้าเดือนแล้วครับ
สองเดือนสิบสองวัน
อ่าสองเดือนกับอีกสิบสองวัน
ตรวจท้องเรียบร้อย
นะครับตรวจท้องรับประกันท้อง
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาครับท้องที่ไหนก็ครับ
ท้องที่สามครับท้องที่สาม
ท้องที่สามนะครับแสนสามเดี๋ยวเราเบิ้งถ่ายผมขออนุญาตเบิ้งถ่ายจักหน่อยนะครับ เอาเบิ้งถ่ายจักหน่อยด้วยครับพี่น้องนะครับ เอา เค ที Farm นะครับอำเภอธวัชบุรีเบอร์โทรไปได้ก่อนครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
เจ็ดหกหกห้า
เจ็ดหกหกห้า
ครับผม
นะครับเอาแม่นี่รับประกันทองเด้อพี่น้องส่วนสูงเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องสำหรับผู้มัก ออกไทยไงได้ป่ะครับอันนี้คือส่งไทยไงหรือส่งกระทบ
เป็นเป็นบ้ามั่นไปแล้วหันเฮ็ดไว้นี่บ้ามั่นเลยเลย
อ่าเป็นเป็นออกบามันเนาะแต่ผมเบิ้งนี่หนาลึกครับพี่น้องนะครับล่ำหนาลึกตะหนอกไงเป็นงัวผูครับพี่น้องนะครับช่วงไล่กว้างนะครับล่ำโตลึกสะดือกระชับดีนะครับเอาหัวนมบ่มีตำหนิเนาะ
ครับผมมีตำนี้ครับประกันตำนี้ประกันท้องครับ
เอาถ่ายกว้างหนาดีนะครับสำหรับผู้มักอ่านะครับทองสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับอ่าขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
นะครับหนึ่งเมียจักบาทละพ่อแม่ลูก
เปิดไปสิบสามหาครับ
เก้าหมื่นห้าลูกหลอดให้ลูกโค้มโตพ่อตัวนี้ อ่าลูกโค้มโตนะครับลูกแรกป่ะพ่อ ลูกแรกแม่ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้อยู่นะครับเก้าสิบห้าป่ะพ่อเบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้า
แปดสี่สองสอง
แปดสี่
สองสอง
สองสองอ่าขอบคุณหลายครับพ่ออยู่อำเภอไหนก็พ่อนี่ ปทุมรัฐครับพี่น้องคู่แม่ลูกนะครับ เอาคู่นี่แม่ลูกคู่เจ้าบาทแล้วครับไอ้
ผมห้องสิบสองเหรอครับ
ห้องไว้แสนสองเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แม่ร้อยเท่าไรครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่านะครับส่วนสูงลูกแรกป่ะครับ อ่าลูกตัวที่แรกนะครับลูกพ่อไหนครับตัวนี้ ลูกไส้ซี่ไว้ศูนย์เก้าหกย่ำมันขุดเขาได้อพี่น้อง นะครับโอ้งามเลยครับลูกเพิ่นก็ได้ แม่ท็อปอีกไปครับ
ขึ้นนะครับจะพูดให้
อ่าคืนแล้วแต่ว่าได้ทับอีกเนาะเอาราคาเปิดไว้
สิบสอง
อ่าแสนสองเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
หกศูนย์สองสอง
หกศูนย์สองสอง
เจ็ดศูนย์สามครับ
เจ็ดศูนย์สามนะครับอ่าขอบคุณหลายๆครับผม
สวัสดีครับ ผมเอกวลิตทองสมบูรณ์นะครับ จากร้านสาบูรณ์คลังเกษตรครับ เอเย่นโคแมกจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ กินง่ายใช้ดีทวีกำไรนะครับโคแมกใครสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถติดต่อได้ที่ร้านสาบูรณ์คลังเกษตร หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า เก้า เก้า โคแมกนะครับ สูตรไม่มียูเรียทั้งสองสูตร ขอบคุณครับ
เอามาเบิ้งคู่แม่ลูกงามๆครับพี่น้อง นะครับสำหรับคู่แม่ลูกอยู่เจ้าบ้านละพ่อคู่นี่
สองแสนสองครับ
สองแสนสอง เอา ราคาห้องเพื่อต่อได้พี่น้องลูกพ่อได้ครับ
สติงเล่เลยเนาะ
สติงเล่สองศูนย์หนึ่งจักเดือนหรอครับพ่อ อันนี้มีใบมีหลอดเนาะ
ใบไม่หลอดครับ
เอาเกิดประมาณวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่อ่าแปดเดือน
ครับแม่กระทับแล้วครับ
แม่ทับเคฟสามหนึ่งเดี๋ยวจะรอบหรอพ่อ อ่ายี่สิบสามมกราคมหกห้าเอานะครับมาให้ได้ผ่านรอบนะมื้อนี้วันที่สิบเก้า เอายี่สิบสามโอ้ผ่านรอบแล้วผ่านรอบแรกนะครับแม่สูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยหกสิบห้าครับ
หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับผมลูกที่ไหนในท้องครับ
ตัวนี้ลูกแรกครับลูกสองม่านอยู่
ลูก อ่าลูกที่สองนะครับในท้องอันนี้ลูกแรก นะครับราคาอีกรอบนึงนะพ่อ
สองแสนสองครับ
สองแสนสองนะครับเบอร์โทรติดต่อไหนก่อนครับ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
สองเจ็ดเก้าสองครับ
สองเจ็ดเก้าสองนะครับอยู่อาจสามารถได้พี่น้องนะครับ
สามารถครับ
เอาแม่ลูกนะครับเอาลูก โอ้คักเดียวครับพี่น้องนะครับขนาดเจ้าของว่ายังแก่ปากนะครับผมโอ้ยเราอยากขายแห้งนะครับเราว่า <laughs> เอามาซื้อนะครับแล้วลดให้หลายหมื่นอยู่แล้วว่านะครับเอาแม่นี่นะครับไอ้
ครับผมต้องหาเดือนครับ
ท้องหาเดือนสติงเล่ใบหลอดครบเนาะ
ไม่รอครบครับ
ใบหลอดครบนะครับ สติงเล่สองศูนย์หนึ่งผสมวันที่สิบเก้ากันยาหกสี่รับประกันทองอันจะเศร้าเรียบร้อยเนาะ
อัตราเศร้าเรียบร้อย
ท้องที่ไหนครับไอ้
ยังครับ
ท้องที่ไหน
ท้องแรกครับผม
ท้องแรกดึงออกมาเลยนะครับ ท้องที่แรกนะครับผม แม่นี่ร้อยห้าสิบหอดอยู่เนาะ
ร้อยห้าสิบครับผม
อ่าร้อยห้าสิบสีแดงเข้มเลยพี่น้องนะครับเอาสีแดงเข้ม นะครับ เอานะครับงัวมาแต่อำเภอใดก่อนครับ
อ่าคุณชุ่มยโสครับ
อ่ากุดชุ่มยโสธรนะครับร้อยห้าสิบรับประกันทอง
รับประกันทองครับอันตราซาวเรียบร้อยครับ
ครับผมเอามาจากตัวมาดิทีมงาน
มาสามตัวครับ
เอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้ง
เอาไปแล้วตัวหนึ่งครับ
เอาเอาเบอร์โทรไอ้ก่อน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเก้าแปดสาม
หนึ่งเก้าแปดสาม
สองสองสี่ครับ
สองสองสี่นะครับ
หรือว่าเฟซบุ๊กเอินไข่ในห้อยอ๋องอะไรครับ
อ่าในหอยอ๋อมเนาะ
อ๋องอ๋องครับ
ในหอยอ๋องนะครับขอบคุณหลายครับผมแม่นี่ทองสติงเล่สองศูนย์หนึ่งเปิดไว้
แสนสองครับ
แสนสองต่อรองได้ นะครับผมมาในหอยในตำนานนะครับผม เอา นะครับหอยจันเจ้านะครับ
ครับผมแปดหาครับตัวนี้แปดหาครับ
จักบาทละพ่อ แปดสิบห้า
สมโตครับตัวนี้สมโต
ผสมโตประกันทองไปนี่
ครับ ประกันครับเดือนกว่าแล้วครับ
อ่าเดือนก็กลัว
ครับผม
นะครับเอาแปดสิบห้า
แปดหา ครับผมตัวนี้
นะครับเอา
สูงร้อยสี่สิบขึ้นมาไทยว่า
ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่เนาะ
สี่สิบขึ้นอยู่หรอก
ท้องที่ไหนครับนายหัน
ตัวนี้เป็นห้องตัวที่สองครับ
ท้องตัวที่สอง
ครับผม
นะครับท้องตัวที่สองร้อยห้าสิบหอดแล้วพ่อ ส่วนสูง
สูสีเท่ากับร้อยสามสิบได้ร้อย
สูสีเนาะเอาร้อยสี่เจ็ดร้อยสี่แปดไป
แมน
นะครับอ่าเบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
แปดสี่หนึ่งเก้า
แปดสี่หนึ่งเก้า
จันพันล้านเบอร์กองปราบจบ
เอาจันพันล้านเบอร์กองปราบครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเอาแม่ทองเด้อพี่น้องนะครับผมของคุณพ่อจันขอบคุณในไลน์ครับผม
ครับ
โอ้มื่อนี้ได้ ได้พบปะกับกองปราบแล้วมื่อนี้ นะครับอาจารย์บาทละพ่อนี่แม่นี่
ครับสี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดทองไหมพ่อ
ช่องสองเดือนครับ
สองเดือนก็พ่อได้อยู่เนาะครับ
พอ ให้บาท
โค้มบ้านเนาะอ่าโค้มโตบ้านบ้าน
ครับ
อ่าทองที่แรกคือทองที่สอง
ห้องห้องสองครับ
ทองสองครับเปิดไปเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดนะครับเอาแม่บามันนี่เลยครับ
มาบ้านนี่เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าตัวนี้ติดทองไหมพ่อ
ฟังแล้วครับ
จักเดือนเหรอครับอ่า
มันก็ได้ประมาณสองเดือนกว่านี่นะ
อ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกตรวจทองแล้วเนาะ เอารับประกันให้ด้วยครับพี่น้องนะครับ ซี วาย เอาใบหลอดมีครบนะครับผมสิบแปดธันวาหกสี่ทองที่ใดในทองครับ
เมื่อวันทองสอง
ทองที่สองเอาแม่นี่ร้อยสี่สิบบวกอยู่ราคานะครับเท่าไหร่ก็ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับผมรับประกันทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับเบอร์โทรนะคุณพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้า
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเอาครับผมขอบคุณหลายๆครับผม เอาเบิ้งแม่สาวนะครับผมนะครับเอาแม่สาว เอฟ หนึ่ง เนาะอ่าแม่สาว เอฟ หนึ่ง นะครับตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับพี่น้องนะครับเจ้าเดือนแล้วครับอายุ อ่าสิบสามเดือนครับพี่น้องนะครับสิบสามเดือน ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับโอ้งามครับราคาเปิดไปร้ายไปได้ครับไอ้ แสนสี่นะครับลำยาวปานรถไฟนะครับ ตัวนี้ส่วนสูงอยู่ร้อยสามสิบเท่าไหร่
เกือบสามสิบห้าแล้วครับ
อ่าสามหาเนาะนะครับผมเอาคู่แม่ลูกนี้นะครับ
แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าลูกตัวเมียลูกพ่อไหนครับ
ซี วาย ครับ
อ่าลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกเดี๋ยวจะเดือนแล้วครับ
งัวได้ยี่สิบเอ็ดมือครับ
ยี่สิบเอ็ดมือนะครับแม่สูงร้อยห้าสิบ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไหนก่อนครับไอ้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งสองหนึ่งสาม
หนึ่งสองหนึ่งสามนะครับผมอยู่อำเภอนามน
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเบิ้งแม่สาวของไอ้เพิ่นจะบายไอ้แม่สาว แสนหาเนาะ แสนก็อีกห้าพันอ่าหนึ่งแสนก็อีกห้าพันบาท อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง เกิดจากแม่ลูกกระทบ นะครับแม่นี่ร้อยเท่าไหร่ก็ครับ อ่าสี่สิบห้าอยู่ครับเอาเฉียดชิวเนาะสี่สิบห้ายืนเทียบกับไอบีเกือบท่วมหัวนะครับ เอาตัวนี้หนึ่งแสนก็อีกห้าพันง่วมาจากอำเภอไหนครับ อำเภอเมืองยโสธรนะครับ เอาผสมเจ้าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับของกามปูไว้เมื่อวันที่ อ่าสิบแปดธันวาหกสี่เนาะ อ่าสิบแปดธันวาหกสี่ครับพี่น้องอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าผสมแล้วน่าจะตรวจท้องได้แล้วนะพี่น้องนะครับใกล้แล้วพันสองรอบกว่าแล้วนะครับรอบหน้าตรวจได้นะครับหนึ่งแสนกับอีกห้าพันเด้อพี่น้องนะครับมาแต่อำเภอเมืองยโสธรเบอร์โทรเบอร์ได้ก่อนครับ ศูนย์เก้ แปด
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งสามครับ
ห้าสองหนึ่งสามนะครับ เอารับประกันบ่มีตำหนิตรงไหนเนาะ เอาสำหรับผู้มักลูกกระทบสูงใหญ่นะครับผมติดทองหรือใหญ่ไปหนาแน่นอนนะครับผมเอาไอปีออกมาช่วยนะครับพ่อไอ เอาเดบเบิลไอปีนะครับผม ไอปีง่วงงามทั้งสุวรรณภูมิครับพี่น้องนะครับแม่นี่ โอ้ปวดแล้วพี่น้อง สำหรับผู้มักสีแดงครับพี่น้องแดงเข้มหนาลึกเลยนะครับ สูงถ่วมหัวเจ้าของคุณละพี่น้อง นะครับแม่นี่งามนะครับลูกสาวพอได้ก็ครับ
ที่ไว้ศูนย์เก้าหก
ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับผมอายุจักเดือนแล้ว
สิบเก้าเดือนครับ
สิบเก้าเดือนนะครับราคาเปิดไว้หลายไปไหนครับ
เปิดไว้สองแสนสองครับ
สองแสนกับอีกสองหมื่นส่วนสูงไอวัดมาเท่าไหรครับ
บ่ได้วัดเด้
ประมาณ
ร้อยสี่ห้าบวกก็ดอก
ร้อยสี่สิบห้าอยู่หนาลึกครับพี่น้องนะครับตัวนี้เอายืนเชือกงามๆกันนะครับเอาให้เรายืนยกงามๆจังหน่อยนะครับ แม่สาวสำหรับผู้มักหนาลึกนะครับงามปานเลือดลอยพี่น้องนะครับ เบิ่งนะครับลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกเอาไปจดเอฟต่อยอดพันธุกรรมได้พี่น้องนะครับใกล้จะพ่อผสมแล้วเพิ่นว่า นะครับถ่ายกว้างๆเลยนะครับเงาหางใหญ่ๆเทียบมือผมปวดแล้วนะครับ เบื้องหน้าตรงจังหน่อยนะครับ เอาสองแสนสองไร่เนาะ
ครับ
สองเอามาสองตัวของไอ้ายเพิ่นมือนี่แม่ที่แรกผ่านไปแล้วครับพี่น้องสองแสนสองลูกซีไว้ นะครับเดี๋ยวถามอีกตัวหนึ่งสักก่อนเดี๋ยวถามเบอร์โทรให้นะครับเอาแม่นี่ลูกพ่อได้ครับตัวนี้ อันนี้ลูกบ้านๆเนาะอ่าบ่ลูกพอติดทองมาไปครับ
ห้องแปดเดือนกว่าล่ะ
แปดเดือนกว่านะครับผมตัวนี้ท้องแปดเดือนกว่าแล้วพี่น้องรับประกันท้องเนาะไอ้เนาะ
แม่น
ตัวนี้รับประกันติดท้องให้
ที่ไว้หนึ่งเจ็ดสี่
อ่า ซี วาย หนึ่งเจ็ดสี่ป่ะครับ
แม่น
ซี วาย หนึ่งเจ็ดสี่แม่นี่ร้อยห้าสิบได้อยู่ครับส่วนสูง เอาสาวทองแรกเนาะ
แม่นครับ
เอาฟังราคานะครับไอ้
เปิดไว้สิบสี่ห้าพัน
เปิดไว้แสนสี่หมื่นห้าพันเอาเบอร์โทรไอ้นะครับบัดนี้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
อ่าเอามาอีกรอบนึงครับ
หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้าครับพี่น้องนะครับผมไอปีอยู่สุวรรณภูมินะครับมักแม่สาวแดงแดงเข้มเข้มไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์หรืออ่ามักแม่ติดท้องแล้วว่าต้องรุ่นให้ยากครับตัวท้องให้เรียบร้อยเอาไปรุ่นตะล่อคอดกินน่องงัวอย่างเดียวนะครับเอาซี่ไว้
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่นะครับพี่น้อง เอานะครับขอบคุณหลายครับไอ้ ผู้นี้ง่วงงามเข้าตลาดหลายแห้งพี่น้องนะครับ เอาผู้ไทยกับมวนน้ำเอาเบิ้งแม่สาวหน่อยน้ำไอ้เพิ่นนะครับเจ้าบาทแล้วครับไอ้แม่สาวหน่อย สี่หมื่นก็อีกเจ็ดพันนะครับผม แม่สาวของไอ้เพิ่นเอาลูกพ่อได้แล้วนี่ ลูกบ้านๆเนาะ เอาอายุจักเดือนแล้วครับ ปีหนึ่งนะครับเบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าห้า
เก้าห้าห้า
สี่เก้าห้าหก
สี่เก้าห้าหกนะครับอันนี้คู่แม่ลูกเจ้าบาทละพ่อคู่แม่ลูก แสนหกนะครับลูกพ่อได้ครับลูกสาว ลูกสาว เค เอฟ หกแปดนะครับผมแม่ทองก็พอได้อยู่ครับ ทอง เค เอฟ สามหนึ่งได้สามเดือนกว่ารับประกันทองเนาะ ในทองเป็นทองที่ไหนครับ ฮะท้องที่สองนะครับผมท้องที่สองเอารับประกันท้องให้นะครับแม่รับประกันส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเนาะนะครับแสนหก นะครับคู่นี้นะครับ
แสนหนึ่งหมื่นครับ
อ่าคู่นี้แสนหนึ่งหมื่นลูกสาวพอไหนครับ
ซีไว้ครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกลูกแรกเนาะ
ครับครับผม
แม่ถมอีกไปครับ
ยังครับท้องว่างครับ
อ่าท้องว่างนะครับผมเอาเบิ้งแม่เพิ่นนะครับ เอาหนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นนะครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็คู่แม่ลูกสองคมของคุณพ่อเพิ่นมาแต่กำมะลาใสเบอร์โทรเบอร์ใดก่อนครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
แปดศูนย์สี่หกครับ
อะไรครับ
แปดศูนย์สี่หกครับ
แปดศูนย์สี่หกนะครับขอบคุณหลายครับพ่อนะครับ มื้อนี้มีแต่ ง่วงงามเข่าตลาดนะครับผู้มาเลือกก็เลือกจนเลือกบ่ถือพุ่นละ จนวิ่นพุ่นละครับ <laughs> เอาเบิ่งแม่ลูกของพ่อเพิ่นเจ้าบาทละพ่อแม่ลูก เท่าไหร่ครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับอันนั้นลูกสาวลูกตัวแม่เด้อพี่น้องญี่ปุ่นนะครับลูกตัวแม่อันนี้แม่เพิ่นประมาณร้อยอ่าสี่สิบบวกนะครับอ่าสี่สิบเท่าไหร่พ่อ อ่าถึงบ่ อ่าบ่ถึงเนาะอ่าประมาณสามห้าสามหก เอาครับลูกที่ไหนพ่อ ลูกแรกนะครับผมอันนั้นลูกลูกหลอดทั้งควมโต
ไอ้จักรหลอดน้ำส้มโตผมจะน้ำผล
เอาครับราคาเปิดไว้
เจ็ดหมื่นเจ็ด
เจ็ดหมื่นเจ็ดคู่นี้เดี๋ยวพ่อ
คู่หนึ่งแสนสาม
คู่นี้แสนสามลูกผูเนาะ อ่าลูกผูแล้วไปเบิ้งนะครับแม่ท้องอีกไหมพ่อคู่นี้ แม่พ่อได้ทับนะครับผมเอาแม่ลูกตัวผู้ว่าได้ทับเด้อพี่น้อง นะครับออกง่ายเพื่อกันนะครับผมพี่น้อง เอาคู่นี้ น่าจะพ่อทับแล้วนะครับผมน่าจะลูกตัวที่ อ่าสองนะครับ เอาฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับ ศูนย์แปดสี่
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้านะครับอยู่อำเภอ อาจสามารถนะครับผมเอาสองโคมนะครับพี่น้องนะครับงัวทาง อาจสามารถนะครับเจ้าบ่าวละพ่อคู่แม่ลูก ขายแล้วนะครับ ครับครับขายแล้วพ่อนี่ ไปหลายไปได้แล้วพ่อคู่นี่ แปดหมื่นกว่าๆนะครับผม เอาแปดกว่าๆครับพี่น้องได้กันแล้วแม่ลูกผูนะครับผมแม่ออกกระทบนะครับอันนี้ราคา แปดกว่าๆนะครับ เอาไปเบิ้งแม่สาวหน่อยนะครับสำหรับผู้ หาแดงๆงามๆของผู้เบาเพิ่นจะบาทละอ้ายเบา เจ็ดหมื่นห้าพันนะครับเอาของผู้เบา เจ็ดหมื่นห้า แม่สาวจักเดือนแล้ว แปดเดือนลูกพ่อไหน อ่าแจ็คพอตร้อยล้านเนาะเบอร์โทรเบอร์ใดก่อนครับ ศูนย์แปดห้า ศูนย์สี่หก อ่าห้าหก ศูนย์ห้าอยู่อำเภอใดก่อนครับ
อำเภอหนองพอก
หนองพอกนะครับผมเอามาจากตัวมานี่ ตัวเดียวนะครับผมเอา ง่วงงามหนองพอกครับพี่น้อง นะครับ แม่สาวหน่อยนะครับผมของผู้บ่าวเพิ่นนะครับไอ้บ่าวนะครับอยากได้น้องเพิ่นไปเลี้ยงก็ติดต่อมาเบิ่งนะครับ